สิงห์ขนองนา
สิงห์ขนองนาครับ
ขอให้เมื่อจงโชคดี
3 2 1ไป ไปลูกมา ไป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 
จึง
บอกไปได้อีกนะครับ
จึง
ไปได้อีกนะครับ
จักจึงจักไปได้โอ้ย
นะ
จึง เนาะเนาะ
ครับ เบิ่งเอา
มันเป็นชนเมฆนะครับชนเมฆดังตึ้งตึ้งจะไปได้นะครับ
ไปได้ครับ
ฟัง เราบ่ได้ว่ามันตึงแล้วว่าจึ้งจึ้งแล้ว
จึงชนเมฆชน
ครับ สิงห์กระน้องหน้าบวกตาเมียสาม
คองามครับ
กับพนบแล้วพอยังแดงได้บอกจึงพนบนบนบขึ้นจึง นะเอาตา โอ้ย
รอเวลาครับสิงห์ขนองนา
ครับ
2 1ไป
ขันทองครับ
โอ้ย ลำแล้ว
ลำดาบครับ
ขันทอง
อ่อน
กับทั้งนี้เพื่อนกะทำดีที่สุดแล้ว
ขันทองครับ
ยังมาพอเดขึ้นยากอยู่นี่พอเดสิเว้าไทยบ่ว่าสะดอก แต่ก็เลยขึ้นไปขึ้นมาแต่ฝรั่งเขามาเมืองไทยมันก็บ่ได้มาเว้าไทยดอกมันก็เว้าฝรั่งของมัน เพิ่นมาจากพุ่นเขาเว้าอีสานแก่เพิ่นฟังไปนะครับ
เป็นบั้งไฟ ลำดับหลายรอบนะครับ
รอเวลาสุดท้ายครับ
ต้นเตียนต้นเตียน
2 1มา
ฟ้าเขียงตะวัน
เจิดไป ดันไป
ไปลงไป
ไปได้ปะ
เฮ้ยไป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 ได้นะครับ
ไปได้เสยเจิดไป
โอ้ยก็ยังแม่น หลากหลายเลยเนาะ
จะเป็นพระเอือดพระอมครับ
เจิดไปคือบางนี่ เบื้อง จังหวัดสุดท้ายนะครับ
มีเสียวตลอดทางนะครับ
ฟ้าเคียงตะวันครับ
พอละละพอละละนาย ขวัญละละขวัญเด้ขวัญมากขวัญ
โอ้ย เจอไฟคือบางไปได้ครับ
ว่างออกเบียดออก
ฟ้าเคียงตะวัน
กับดัน นะ
3 โล 7 ขีดเลยเนาะ
เบิ่งกันไป
รอเวลาครับ
หมอไฟเปิด
หมอไฟเปิดแล้วครับ
3โล 5ครับ3 โล 5
สีกาตองจงโชคดี
สีกาตองครับ
3 2 1 ไป
ออกร่มครับ
ตึงตึงแล้ว ไฟไม่ไหวครับไม่ไหวเลย
เสียดายเด้ ถ้าบ่ค่านี่สิได้เรียนอยู่ แม่นถ้าบ่ค่าเพิ่นเฮาก็สิได้เรียนอยู่
ครับวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณท่านรัฐมนตรี กระทรวงสาธารณสุขครับท่านสมศักดิ์เทพสุทิน
เดี๋ยวรอตัวจริงและกาขออนุญาตให้ทางท่าน
รอเวลาสุดท้ายครับ
ลงซาซาตกใกล้ๆนี่หลาย
กันเจริญครับ
ขอให้ทีมงาน กันเจริญ จงโชคดี
3 2 1 ไป
หาดับไปไปลูกไป
ที่ลี่เลย
ที่นี่เลย
ฮะ เห็นแล้ววังสอง
เบิ่งกันไป มากหน่อยสำไหน ติดตาม การสปีดตัวออกจากฐาน นิ่มๆ โนมมากหน่อยสำไหนเบิ่งในตำแหน่งดี พ่องาม
เปิดแล้วครับ
โยกหาหมองนอน มุกไม้มุกไม้
กันเจริญครับ
การวางหางเรือ
รอเวลาจริงครับ องศาพอประมาณ
คุยกันแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอาเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย
กุหลาบขาวครับ
3 2 1ไป
ตึงตึงแล้ว
เออ หึมหึมไปเลยบาน
พาแล้วพาเลยครับ
ออกจากฐานเสียงอ้ออ้อ
ขวดยังติดนะครับขวดยังติด
รอฟังเวลาสุดท้ายครับกุหลาบขาวลำดับรุนแรงครับหาง
หางหักนะครับ
เราพับเราพับ
เล่าพับประสันให้มองว่า
ลงซาซาตกใกล้ๆดีหลาย
สอไพศาลครับ
ขอให้ทีมงานสอไพศาลจงโชคดี
3 2 1ไป
ไปดันไปลูกดันไป
ไปได้เสย
จอมหมื่นมหาการ
งองางงางไปก็ไปได้ครับสอไพศาล
ไปได้นะครับ
ที่รี่เลย
ที่รี่เลย ไปได้ครับ
การเดินทางเนิร์ดเนิร์ด เดียงดับเดียงดับก็ไปได้เด้อมง ลางออกเบียดออก ข้อโจข้อสูดี
นะ
บินไปคือบาง
ข้อสวัสดีครับ
นี่บังไฟหมานท่าน
เดียงเด้อ
หัวไฟแย้มวางหางนิ่มๆ
เดียงเด้อเดียงด่างไปฮอดบองมันยิ่งเลยนะครับปิดปิดนะครับ
ไปแล้วครับซอไพศาล
สวยงามนะครับ
รอเวลาจริงครับ
2 1ไป
สมคิดการบอกครับ ดันไป
ไปลูกบอล แม่
ที่รี่เลยโอ้จะเป็นขึ้นงาม
การเดินทางเงียบมาก
สุดยอดของการเดินทางครับสมคิดการบอก
บินแบบจำจำ
แบบจำไม่มองว่า
ซาซาลูกคอซาซา เออ ข้อโจข้อสู
แน่นอน กับดีวันดีขึ้นท่าน
เออ เพราะก็หมอไฟเปิดไปเลยนะครับ
ครับพร้อมทั้งล่าง
ดันนี่ โอ้ยดันหน่อย
หางดี
หางดีครับพอเดียวว่าครับรอเวลาครับสมคิดการบอก ฮอนกหกตาโตครับ
ลงซาซาทำคะแนนได้หลาย
แนะนำอเฉลิมพล
ขอทีมงานฮอนหูตาโต จงโชคดี
3 2 1ไป
การเดินทางดีมากๆ
ที่รี่เลยโอ้นี่เป็นลำตัวเดียว
ราชาแห่งลำโต
แบบจำ
ไปดี เลข80ก็เป็นไฟที่ทั้งยืนเลยท่าน ดันนะครับ
อืม
หัวไฟเปิด มีโยก ยังบอนิ่งในท่านเด้อ
สูง
วันยัง
ยังหนา
ครับ
รอเวลาครับฮอนหกตาตัวครับ
ลงซาซาตกไกลๆดีหลาย
สราชวงศ์ครับ
สอราชวงศ์ ขอให้ทีมงานจงโชคดี
3 2 1ไป
ต้อมเขาต้อมเขาต้อมเขา
ไป บินแบบจำจำ
ที่รี่เลยสราชวงศ์
การทำงานจะต้อง ดีต้องต่อเนื่อง ไปได้ดีมากๆบินจำจำ
สุดยอดการเดินทางครับ ไปได้ดีพอเดียวว่า
ทิศทางดีครับ ล่างออก
สามเทพเคลื่อนเข้ามา
ล่างไป
เบียนออกเนี่ย ซาอยู่
บ่ทันได้เวลา
กำลังได้40
ใน เบาดีเบาดี มักซิหมอง น้อยๆก็เอา
0
ครับว่าถ้าขอกลับไปกันไปไหมนี่น้อยๆก็เอาหลายรอบนี่มักแห้ง
รอเวลาครับสราชวงศ์
ลงซาซาตกไกลๆดีหลาย
สามเทียบครับ
ขอให้ทีมงาน สามเทพ จงโชคดี
3 2 1ไป ไปลูกว่า
ไปได้ดี
เสียงเงียบครับ
ที่รี่เลย
การขึ้นการลง
สุดยอดการเดินทางครับ
ขึ้นได้จะต้องลงดี จังหวะสุดท้ายเป็นเกลียว
อีกแล้ว อย่าล็อก อย่าล็อกอีนี่ อย่าล็อก อย่าล็อก เบิร์นขึ้นตัวข้อตัว ลุกกลมไปไหนพ่อ ลุกกลมเลย
ลาดอกเบียดอก
ไป
การบ้านหางเริ่ม หัวไฟเปิด
มาไฟไปแล้วครับ
เลขสูงเป็นดีต้องลงดี
รอเวลาครับ3เทพ
จอจะเริ่มสุข
จอเจริญสุขครับ
จงโชคดี
3 2 1ไป
อย่าหยุดเด้ออย่าหยุดเด้อพี่ไอ้ห่วยมาไว้ครับแก นานพี่ไอ้
ตึงแล้ว
มองเกา
ถึงไฟลำดาบ ออนแอร์
หลายรอบ
ลำดับยาวไปเลยนะครับ ลมตัวไหลครับ
รอเวลาสุดท้ายครับจอเจริญสุข
วางหางแล้ว
ลำดับแรงว่างหางเรียบร้อยแล้วครับ
ยังไม่สรุปนะจ๊ะ
ซาตกใกล้ๆได้หลาย
โกแก่มันทุกเม็ดครับ
นะ3 2 1ไป
ไปไม่ได้ไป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  ไปได้ครับ
ที่รี่เลย
เบาๆเบาๆ
สุดยอดในการเดินทาง
โอ้ทิศทางดีมากๆนะครับ
วันนี้ไม่ใช่วัน
หมูมันพาไป มันเลยไป ไปได้ดี
โอเคครับ
หมู พา ไป พาไปมันก็เลยไปดี
รอเวลาครับ
หม
โอแก่มันทุกเม็ด
ู มัน
สองหนึ่งไป
จอพรพิมลครับ
ไปลงมา ดันมา
ที่รี่เลยโอ้ตีเส้นขีดเส้นครับ
คนนุ่มนิ่มนุ่มนวลเนียนมากๆระบบก็ต้องล่างเกียร์ดอยได้นะครับ
เลข400คือหมวกนะครับ
กำลังใน30
บอลถึงเวลา
คือไหลเร็วแท้
กำลังใน40
ว้ายมันคือไว้แท้
เบิร์ดลัก
โอ้ย
แบบนี้เบิร์ดเลยน้องรักเอ้ย โอ้ย
ตีเส้นขีดเส้นขึ้น
พ่อเอ้ย
โอ้
อ่ะ
ผ่านแล้วผ่านเลยครับโอ
โอ้ย้
ยเขาข้อมาได้
ได้ กลับปลอดภัยหรือบอนะครับเฮาติดตามเด้อ
โอ้ลุงแห้งเลยครับ
โอ้ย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 เสียงโอ้ยโอ้ย
ครับ
โอ้แห้งขนาดเลย
ตึม
ขนส่ง
โอ้ย
เบิ่งได้
ขอทีมงาน
อ้าวแดงครับ
จงโชคดี
3 2 1ไป ไปลงมา
จัดดีเหลือเกิน ชึดชึดชึด
ไปได้ครับ
ที่นี่เลย
หมุนแต่ต้อง
มันมีซ้ายมีขวานะครับเบิ้งน้ำนะครับ
ครับผม
ยัง
เป็นบั้งไฟแบบด่วนๆได้เด้อนี่จังหวัดสุดท้ายนี่บ่ค่อยงามนะครับเป็นหอยแล้วท่าน
ครับ เพราะว่า จนฮอดสุดก็ยังดิ้นอยู่นะครับ
ครับผม
เปิดกันไป
ครับเป็นบั้งไฟออกจากฐานด่วนๆนะครับหมุนรอบจัด
ปลายหางแตก ระบบการเผาใหม่ถือว่า อูดอู้ ควันออกก้นตลอดนะครับ
มันด่วนเด้
ด่วนบขส.
ติดตามครับ
ขอแก้มนะครับ
อ่าวแดงครับ
ควันก็หินๆ หน่อยๆ นะครับ เบิ่ง ต้นซาดเห็นไหม ต้นซาด
20
30 เจ้า เจ้า เป็นยังบุญ
เลยมาแล้ว เลยมาแล้ว ระวังเด้อ
ของอ่าวแดงครับ
ปลอดภัยเด้อ ปลอดภัยเด้อ
30
ข้างต้นไม้เด้อ ข้างต้นไม้เด้อ
ครับผม ตึม
338
338 ครับ อ่าวแดง หัวทองคำครับ ดึง ดึงแล้ว ออกเงื่องดากไปเลยครับ ผ่านแล้ว ผ่านเลยครับ ไปแล้ว ผ่านเลยครับ เอา รอเวลาครับ ฮอดพี้ละ